กับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พี่น้องอยู่กับผม Danish Gamer นั่นเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dragon Ball Fighter Z กันนะครับทุกคนเป็นไงก็ไปเริ่มกันได้เลย แล้วก็กด Start เลยนะ Play Offline ไปเลยนะ ก็เป็นเกมนี้เนี่ยที่จริงผมจะเล่นตั้งนานแล้วนะตั้งแต่เกมช่วงรถนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเนี่ย ยังไงเดีย ติดฝึกงานติดอะไรต่างหลายๆอย่างนี่ก็เป็นวันหยุดก็ผมก็ถือโอกาสมาเล่นเลยนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ อาจารย์โทริยาม่าอากิระด้วยครับซึ่งตอนนี้แกก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็แสดงความเสียใจตรงนี้ด้วยนะครับก็ดราก้อนบอลเนี่ยจะเป็นอนิเมะเรื่องแรกเลยนะที่ผมได้ทำการดูนะรองลงมาก็จะเป็นวันพีซนะทุกคน <coughs> ก็ ถือว่า ผมรู้จักเกมดราก้อนบอลไม่ใช่ผมรู้จักอนิเมะดราก้อนบอลได้เพราะ เจ้าตัว ทีวีนะไอเป็น บูมมาแรงนะ ไม่ใช่บูมมาแรงดิTNT นะทุกคน TNT หรือทูนามินั่นเองนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมรู้จักดราก้อนบอลเพราะซาก้าแอนดรอยนะไม่ใช่ รู้จักมาตั้งแต่แรกๆผมรู้จัก เพราะว่า ด้วยความที่ว่าผมไม่เคยได้ดู แก๊งการ์ตูนหรือว่าโมเดิร์นไนน์เลยนะทุกคนก็ ผมรู้จักเพราะ3ช่องก็คือช่อง 88 89 90 ก็คือช่องเมเจอร์นะเมเจอร์เป็นหนังนะ88 89 คือบูมเมอแรง90 ก็คือเจ้าตัวพวก อะไรนะเขาเรียก ทูนามินั่นเองนะซึ่งเราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกันได้เลยนะทุกคนแต่ก่อนอื่นผมก็ ขอเล่นในโหมดเรื่องกันก่อนนะทุกคน มา อะไรแล้วเนี่ย เซนีเหรอ เฮ้ยคืออะไรเอ่ย อ๋อ เอานี่ดีกว่าโกคูซูเปอร์ไซย่านะทุกคน ก็เท่น่าดูเลยนะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ นี่อะไรเอ่ย Boost Campaign ไปที่ quest นะ story กันดีกว่าครับทุกคนเราจะมาเล่น story นะเพราะว่าด้วยความที่ผมอยากเล่น story เป็นอย่างมากเลยครับก็เริ่มเล่นกันได้เลยนะทุกคน ก็ผมจะเล่น saga เจ้าตัว Super Warrior Arc นั่นเองนะก็ มาเริ่มกันได้เลย New Game ไปเลย Dragon Ball Fighter Z Super Warrior Arc Episode 1 Chapter 1 เดี๋ยวก่อนนะ คุณเก่งกว่าฉันหรือเปล่า ผมก็จะแปลนะ เพราะอังกฤษก็ผมพอได้นิดหน่อยนะทุกคน ก็อย่าซีเรียสนะทุกคน เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ
Oh, good. You're coming around.
โอ้ โอ้ดีเลย ก็
I didn't expect you to conk out like that.
ไม่นึก เลยว่านายจะมาอยู่ใน สภาพนี้น่ะนายกลับ ตายไปแล้วนะ
Scared me half to death.
ฉันอยู่ที่ไหนล่ะ ก็เราอยู่ในที่ของฉัน
About that,
ไงล่ะจำไม่ได้แล้ว
we are at my place, in the yard.
ไง
Don't you remember? Keep it together, would you?
โอ้
Oh,
นี่คงไม่ได้ล้อเล่นฉันใช่ไหม
gosh. You're not kidding, are you?
โกคูได้โปรดเถอะอย่าล้อ
Goku,
ฉันเล่นได้ไหม
please be kidding. Did you hit your head?
ป่วยหรือเปล่าหัวกระแทกอะไรหรือเปล่าอย่างน้อยนายก็ต้องรู้
Catch a cold?
สิว่าตัวเองเป็นใคร
Tell me you at least know who you are.
น่ะ อ้าวเหมือนกับว่าตัวละครเอกเราจะไม่รู้นะว่า เราคือโกคูนะ
Why, you're Goku, of course.
ก็นายโกคูไงล่ะจำไม่ได้ได้ไง
And this charade's gone on long enough.
นี่
Here,
ดูกระจกซะสิ
the evidence. Look in the mirror.
เอาแล้วนะครับทุกคน เหมือนกับว่าพระเอกตัวนี้จะไม่ใช่โกคูนะครับ โอ้ให้ตายสิ เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้โกคูกำลังอึ้งกับตัวเอง ผมขอเรียกคนนี้ว่านายบีแล้วกันไม่นายจีดีกว่า นายจีนะ นายจีไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครนะ มาสิงอยู่ในร่างโกคูได้นะทุกคน ดูจากท่าทางนายแล้วคงจะจำตัวเองไม่ได้ใช่
Judging from your reaction,
ไหม
you're not really him, are you?
ใช่ล่ะ แต่ด้านนอกนายเหมือนโกคูนะ
But you're Goku on the outside, that's for sure. Did you get amnesia? Oh, I give up.
โอ้ ฉันยอมแล้วล่ะ เรื่องนี้สักทีเถอะโก
You chose a great time to clock out, Goku.
คู อ้าว มีอะไรอ่ะ เฮ้ย
There you are.
อยู่ที่นี่เองสินะ แล้วนี่ อะไรอีกอะเนี่ย
Now what? Who is it?
เดี๋ยวนะ
Wait,
นาย
you're...
แต่ว่า ทำไมนายถึง
But how in the...
เป็นหมายเลข16นะคน
Android 16?
หมายเลข16 นั่นนายใช่ไหม
Is that you?
เอาแล้วครับทุกคน หมายเลข16ได้ตายไปแล้วนะทุกคน แต่ทำไมเขาถึงฟื้นมาได้กันล่ะ
Mm-hmm.
<laughs> จะไม่ตอบ เซลจัดการนายไปแล้วนี่
Cell destroyed you.
เร็ว
How are you operational?
เป็นไปไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ
Wait,
เดี๋ยวว่าดราก้อนบอลกับ
did the Dragon Balls bring you back?
นายพากันเนี่ย หมายความว่าไงเนี่ย ฉัน ต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้เลย
What in the world could all this mean? I'm going to need some answers.
ไอ้เหี้ยไม่ตอบ โคตรยิงอ่ะ ถ้านี่คือคำตอบของนายแล้ว
Well, this is the part where you give me the answers.
ก็จำไว้ เลยนะ
Ugh, remember when Cell smacked you around and I so graciously repaired?
ตอนที่นาย
It was not me you repaired,
ตอนที่เซลล์ จัดการนายนายไม่ได้เป็นพวกเดียวกับฉัน
but another 16.
ตอนนี้ฉันเป็นหมายเลข16อีกคนหนึ่งน่ะ เฮ้ย อะไรนะ
What?
มาเถอะโกคู
You who are linked to Goku.
เรามีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กันที่นี่
Come. There.
เอาแล้ว ถ้าคิดจะต่อต้าน
Should you decide to resist,
ฉันก็จะตอบโต้ด้วย
I will force you to comply.
กำลังแล้วกัน เอาแล้ว โกคู ฉันไม่รู้เกิดอะไร
Goku,
ขึ้นแต่เธอจัดการ
I don't know what's going on, but you better kick this imposter's bionic butt!
เขา ได้ไหม
Hold the phone.
นี่นายรู้ วิธีสู้ไหมเนี่ย
You know how to fight, right?
โอ้
Wrong.
แบบนี้ก็แย่ยิ่งกว่าแย่ซะอีกอะ
This is turning out to be a bad, bad day.
เอาแล้วไง หมู่บ้านหนีเลย หมู่บ้านไปเกาะหลังเสาแล้วทุกคน เอาแล้วครับโกคู นายจีของเรานะครับทุกคน นาย
Well, that body is Goku's.
ร่างกายเหมือนโกคู แต่ จิตใจนั้นไม่ใช่
It's bound to be just as hardy.
ไม่ต้องห่วง
Do not worry.
ฉันไม่ทำให้นายทรมานหรอก
I will utilize less than lethal force.
เอาแล้ว หมายเลข16จะทำการกำจัดแล้วนะทุกคน
Your termination would be disadvantageous.
นายต้องถูก กำจัด เฮ้ย ระวัง
Watch out!
ตูม เฮ้ย ตูม เป็นไง เฮ้ย มาแล้ว โกคูซุปเปอร์ไซย่า โกคู
Goku!
ดูเหมือน
Well then,
ร่างกายจะอยู่เหนือข้อมูลของฉันนะแต่ว่า
your strength is congruent with my data,
ฉันไม่วันถอย หลังหรอก
and I need not hold back.
ก็อังกฤษผมก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ perfect อะไรมากทุกคนก็ผมก็ยังศึกษาอยู่นะทุกคน ก็อาจจะมีแปลผิดแปลถูกไปบ้างก็ขอกับทุกคนขอโทษทุกคนด้วยนะครับทุกคน เราก็มาเริ่มสู้ได้เลย นี่นะครับ โกคูซูเปอร์ไซย่า กับ หมายเลข16จะเป็นไงไปดูกันเลย เอาละครับ ได้เวลาแล้ว หน้าโหลดหน้าโหลด เริ่ม ต่อสู้ได้ เอาครับ อันแรกนี่คือเกจคินะครับทุกคนเกจคิ แล้วก็มี timing ไปบอกเวลานะ แล้วก็จะมี Sparking Blast Icon หรือเป็นการปล่อยท่าไม้ตายนั่นเอง แล้วก็ The Main Event นะ นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ
Okay, time to train.
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อันนี้คือปล่อย อ๋ ออย่างนี้นี่เอง
I like your style.
เอานะต่อไปเป็นการ กดปุ่มข้างบนเพื่อกระโดดและปุ่มกุนเชียงเพื่อกระโดดไปข้างหลัง อ่ะลองดูดิ
Keep trying. Nice!
กด X เพื่อทำการ Quick Light Attack โจมตีเบานั่นเอง และถ้ากดค้างเป็นการ ไหนลองดูดิ
Let's keep going. Good training session.
Still ready.
กด Y เพื่อเป็นการโจมตีแบบปานกลาง อ่ะ ไหนลองดูดิ
Try this one next.
เอ้ยไม่ใช่ตัว Y ตัว Y อ๋ออย่างนี้นี่เอง
Gotta say, you're a natural.
กด B เพื่อเป็นการ โจมตีหนัก
Last one.
อ๋ออุ้ยแรงนะเนี่ย
Try harder.
ตายไปเลย ชนะแล้วทุกคน นี่เป็นโหมดฝึกซ้อมนะ โอเค ต่อไปเป็นบทที่2โอ้โหต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลย
Though but moments after the link, your strength has already matured.
เมื่อกี้นายคงมาได้เท่านี้สินะ ฮะ
Huh?
สายันสวัสดิ์บูมา
Salutations, Bulma.
มีอาหารให้ พวกเราไหมครับ
What exotic cuisines have you prepared for us today?
เฮ้ยวิทย์กับบิว มาว่ะ
Well, whatever it might possibly be,
ไม่ว่า อะไร ขอให้มันคุ้ม ค่ากับที่มาแล้ว
it better be worth the trip.
กัน โอ้
Oh, who's the bruiser?
เจ้าไม่ใช่มนุษย์นี่นา
He's certainly not human from what I can tell.
ตรวจสอบ
Threat detected.
ภัยคุกคาม ขอให้ถอย
Recommended course of action, abort.
โกคูรู้ดี อยู่แล้วว่าฉันจะกลับมา
Goku, just know this. I will return.
แล้วกับบิวกับวิสก็จะมานะทุกคน
So, he's gone?
เจ้าหมอนั้นไปได้เหรอ ไปทั้งแบบนี้เนี่ยนะ
Just like that?
นั่นดิ อยู่ดีก็เจอบิวกับวิสคือถอยเลยอะ แม่งเป็นไรวะ มาแล้ว
Just like that, huh?
เฮ้ย
Hey, you inside Goku.
ข้างในโกคูน่ะอย่ามา หลอกพระเจ้านะ
The jig is up. It's not possible to fool a god.
เหมือนบิวจะรู้ด้วยนะว่านายว่าบิวเหมือนบิวจะรู้ด้วยนะว่าโกคูไม่ใช่โกคูแต่เป็นนายจีนะทุกคนนายจี
So, you mean to say he's not Goku after all?
ครับ แต่ บอกว่าเขาจะไม่ใช่ โกคูงั้นเหรอ
My, my,
น่าสน ใจดีนี่ครับ
this is intriguing. It is Goku, physically speaking,
นี่เป็นโกคูนะโดยทั่วไปแต่ร่างกายของเขา นั้นมันอ่อนแอเกิน
but his power is awfully weak.
ไป
What's left over
มัน เป็นพลังของคนอื่นอย่างนั้นแหละ
has someone else's power.
แน่นอนอ่ะมันเป็นนายจีนายจีควบคุมอ่ะ
If I were to put it simply, there is another person in his body.
คนอื่นที่อยู่ในร่างของเขาไปแล้ว ไม่จริงนะ
No way!
โดนยึดร่างอะนะ
He's possessed?
แกเคย ได้ยินไหม
You hear me in there, you squatter?
<laughs> แกเคยได้ยินไหมเฮียแกได้ยินไหมไอตัวข้างในอ่ะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
Get out, now!
มันก็ได้เนาะไอบูมา โกคูมีเวลา
Goku's got his work cut out.
ที่จะต้อง
He doesn't need to be playing host to you.
<coughs> โกคู มีเวลาต้องทำธุระนะไม่มีเวลาให้แกอยู่ในร่างนี้หรอก บูมา
Bulma,
ใจเย็นก่อนสิครับ
please mind your temper.
นี่ไม่ใช่ ที่เพื่อนเขาจะมาทำกันนะ
You see, this predicament isn't our poor friend's doing.
<coughs>
Ahem. Yoo-hoo, you in there, can you hear me?
ยู ฮูได้ยินผมไหม
Can
ได้ยินผมไหมครับ
you hear me?
โกคู ที่อยู่ในนั้นสักแห่ง
Goku is in there somewhere.
พาเขามา หาที่เราได้ไหม
Mind getting him for us? He's sleeping, of course, but since you share the same body, you should be able to wake him.
เขาหลับ อยู่นะแต่นาย มาแชร์ ร่างแบบนี้ก็ ควรที่จะปลุกเขา หน่อยสิ นะครับนายจีแบบทำการปลุกโกคูนะทุกคน อ้าวนี่คือโกคูสินะ ฮะ
Huh?
นายเป็นใครน่ะ
Who are you?
แล้วฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
And where am I?
แปลกจังเลย ฉันขยับไปร่างกายไม่ได้เกิดอะไร
I can't move a muscle.
ขึ้น
Hey, what the heck is going on?
นี่ นายรู้อะไรบ้างไหม
Yo, do you know anything?
ถ้าเกิดช่วยได้ก็คงเยี่ยม
It'd be real great if you could fill me in.
เลย อะไรนะ
What?
นายคุมร่างกายฉันเหรอ
Hold on! You're in control of my body?
What โคตรชอบเสียงโกคูอ่ะ ก็เหมือนกับว่าโกคูจะอยู่ในติดอยู่ใน ช่วงเวลาใน ช่วง เหมือนโกคูอยู่ในสถานะจำศีลใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิดเพราะว่าเหมือนกับ นายจีเนี่ยควบคุมร่างของโกคูนะทุกคน โกคูก็ตกใจนะแล้วก็เป็นพ่อฟังเหมือนเดิมนะคือไม่โกรธไม่เกลียดอะไรเลยแค่ตกใจเฉยๆว่าเฮ้ยนายจีควบคุมโกคูได้ เว้ย
Let me ask you, Whis.
ขอถามหน่อย สิวิส
Do these waves appear to be acting strangely?
มีทางที่คลื่นจะเกิดขึ้นเรื่องประหลาด แบบนี้ ด้วยเหรอ
So you felt them too, Lord Beerus.
ท่านก็ รู้สึกแบบนั้นสินะบิลท่านบิล
Indeed, they seem to be man-made.
คลื่นอะไรเหรอ
Waves?
คลื่นอะไรเหรอ
What waves?
จะบอกว่าเจ้าไม่
Now there, you're telling me you can't feel that?
รู้สึกบ้างเลยเหรอ
How dense are you?
As dense as any other human. How rude are you?
จะบอกว่า โง่กว่าคนอื่นนะมันไม่หยาบคายไปบ้างเลยเหรอ น่าจะต้องมีเหตุผลด้วย สิ
Then you rang us up for another reason, I take it.
ว่า เขา นึกว่าเธอ จะชวนกินข้าวเพราะเรื่องนี้ซะอีก
Because
ฉันลืมไป เลยนะว่า
I thought you were wining and dining us for info about these waves.
เดี๋ ยวก่อนนะ
Wait a sec. That's right. I totally forgot. The world is in absolute peril.
ฉันลืมไปเลยว่า โลกเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้น อย่างแรก
First, Goku clones start popping up all around the world, making a mess.
โกคู เริ่มโผล่หัวมาทั้งโลกแล้วก็ สร้างความวุ่นวาย ยิ่งไปกว่านั้น
And if that wasn't enough, Frieza and Cell are back.
ยังมีฟรีเซอร์กับเซลล์ มาอีกด้วย
It's utter chaos, I tell you.
โอ้ ฟรีเซอร์กับเซลล์ฟื้นคืนชีพเหรอ โอ้
Oh.
<laughs> โอ้เหรอ
Oh, how about, oh no, the Earth is doomed!
ต้องพูดว่าโอ้ชิบหายโอ้โลกยังอยู่ในความชิบหายสิ
But now that you're here, you can thrash them for us.
แต่นาย อยู่นี่แล้วนายก็จัดการกับ พวกมันหน่อยสิ มันไม่ใช่เรื่องของข้าน่ะรู้ไหม
It really is none of my business, you know.
ช่วยเอาอาหาร
Please go and get those tasty tidbits you prepared earlier.
หวานที่เตรียมมาให้ไว้ให้ได้แล้ว
Oh, great.
โอ้เยี่ยมเลย
We're on our own.
พึ่งตัวเองซะแล้วสิ ผมมาแล้ว
I must say, though, these waves do elicit some concern.
ผมต้องบอกว่าคลื่นจะทำเอากังวลนิดหน่อยนะ
What's this?
อะไรกันเนี่ย พลังของกูเพิ่มขึ้นงั้นเหรอเนี่ย
Goku's energy just got a tad stronger.
เหมือนว่าเพื่อน ใหม่ของโกคูจะติดต่อได้แล้วนะ
It seems our new friend was able to get in touch with Goku.
สวัสดี
Hello?
โกคู
Goku?
พอจะขยับตัว ได้หรือยังล่ะ
Are you able to move in there yet?
It's the funniest thing.
โอ้ตลกละ
I want to wake up, mostly because I'm super starving, but I just can't seem to do it.
ฉันอยากตื่น มากๆเลยเพราะฉันโคตรหิวเลยอ่ะ แต่ทำอะไรไม่ได้ ด้วย
There's no exit here either.
เซ็งสุดๆเลยไม่มีทั้งทางออก
And smashing my way out doesn't seem to be an option.
ลองฟังที่ดีลองฟังที่ นี่แล้วก็ทำไม่ได้
Man, this is super weird.
นี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
Am I dreaming or something?
เอาแล้วโกคูทำทุกวิถีทางแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน คงไม่มี การโต้ตอบไม่มีการโต้ตอบ
Since there's no response from Goku,
เหี้ย ไม่มีการตอบกลับ
it's safe to assume he can't move.
เลยแส ดงว่าโกคูคงขยับไม่ได้สินะ
Huh?
เดี๋ยววิท
Wait, Whis, you can't hear me either?
นายไม่ได้ยินฉันบ้างด้วยเหรอฮัลโหล
Hello?
เหมือนว่าโกคูจะได้ยินเสียงวิทนะ
But I can hear Whis just fine.
เดี๋ยวนะ แต่ฉันได้ยินเสียงเขาชัดเจนเลยนะแบบนี้จะต้องทำไงล่ะ
Man, I'm in a bit of a pickle, aren't I?
บางทีคลื่นพวกนี้อาจจะทำให้โกคู
Perhaps these bothersome waves have something to do with Goku's current condition.
อาจจะทำอะไรโก คูตอนนี้อยู่ก็เป็นได้ นะ
I would surmise they are suppressing his power, forcing our Saiyan friend's consciousness into a state of hibernation.
บางทีคลื่นพวกนี้อาจจะทำให้โกคูเนี่ย ไม่ใช่ดิ แปลผิด ผมคิดว่าพวกนั้นคงกดพลังของเขาไว้ได้เลยทำให้เขาอยู่ในสถานะจำศีลอยู่นะ เออจริงด้วยเป็นตามที่ผมคาดไว้เลยนะโกคูอยู่ในสถานะจำศีลนะ นี่คือคำอธิบายเดียวเท่านั้นแหละ
It's the only explanation.
Then other fighters with strong energy are likely experiencing the same results.
นี่คงเป็นคำอธิบายเดียวเท่านั้นแหละที่นักสู้ที่มีพลังเก่งๆก็โดนเหมือนกัน แล้ว พวกนั้นสองคนไม่
But how are you two able to bicker about food unaffected?
เป็นไรได้ไง อ๋อล่ะ เราพระเจ้านะ
Please, we're gods. To us, these kinds of waves are completely harmless.
พลังอะไรพวกนี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก โอ้โชคช่วยด้วย
Lucky me.
จริงเว้ยบูม่าไม่โดนเว้ย เราต้องหาคำตอบ
We
ให้ได้ก่อนที่จะไม่ทันการ
need to come up with a solution, or Goku will be out to lunch indefinitely.
ใช่ งั้นเรา ต้องรีบเลยล่ะ
Then we better come up with one fast.
ฮะเดี๋ยวก่อน
Hold on.
พวกเรา ที่เหลืออยู่
The rest of the gang went out to scope the damage across the world.
ก็อยู่ใน สถานะเดียวกันก็คืออยู่ในอีกด้านหนึ่งของโลก แต่ว่า
But
คลื่นอ่ะ มันส่งผ
if these waves affect the strong,
ลกระทบรุนแรงมากเลย
then I guess that means...
พวกเขาคง
They got paralyzed along the way.
เป็นอัมพาตไปแล้ว ล่ะ
Or got body snatched like Goku did.
หรือไม่ก็อาจ ไม่ก็จะเป็นแบบเดียวกับโกคูก็เป็นไปได้ โอ้
Oh, man!
โอ้ไม่นะ โอ้ผู้ชาย <laughs> แต่ต่อโอ้ผู้ชาย ก็จะมีเสียงรบกวนมากก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ
What are we gonna do?
แล้วเราทำไงกันนะทีนี้ ถ้าทุกคนสรุปไปได้
If everyone's knocked out,
จริงๆ แบบนี้ก็แย่สุดๆไปเลยอะดิ
this is our greatest crisis yet, hands down!
การหยุด ขึ้นนั้นเป็นหนทาง
Stopping those waves is our only chance at correcting this matter.
เดียวที่จะช่วยได้นะ การหยุดคลื่นนั้นเป็นหนทางเดียวที่ช่วยได้นะ
Bulma, might you have an idea as to what's causing them?
That's a toughie.
ก็งั้นแหละ เดี๋ยวก่อนนะ
But wait!
Oh, did you finally remember something?
โอ้ ผมจะนึกอะไรออกแล้วสินะ ใช่
Yeah. Why did 16 show up earlier?
ไม่หมายเลข16ถึงสูงมาได้ล่ะ ผมพูดว่ามีบางคนเชื่อมต่อ
He was also talking about someone being linked to Goku.
กับโกคูด้วย จะต้อง มี อะไรเชื่อมต่อกันแน่ๆ
I think there's a connection here. There's gotta be.
ก็นั่นไง
It's a lead. You might as well follow it and see where it leads you.
ก็นั่นไงครับ จะตามไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ โอเค
Right.
งั้นมาเริ่มกัน เลย
Let's get to the bottom of this.
พวกคน อื่นก็อยากให้เราช่วย
Come on, guys.
เหมือนกัน
The rest of our crew needs to be saved as well. Can't do it alone, though. I'll need some muscle.
ฉันคงทำคนเดียวไม่ได้เพราะงั้นขอแรงหน่อยนะ
Just to reiterate, we're not helping, understand?
ลืมได้เลย เราไม่ช่วยหรอกเข้าใจนะ
Aw, don't be so cold. I'll prepare a meal so good it'll blow your godly taste buds away.
เฮ้ยอย่าเย็นชานักสิ ฉันเตรียมอาหารดีๆไว้เลยนะ
Did I not make myself clear? We're not lifting a finger, lady.
ขอพูดชัดเจนเลยนะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก
If you need help, you might get a better response by asking the soul inside Goku.
ถ้าจะช่วย แล้วก็น่าจะช่วยโก คูข้างในไม่ ดีกว่าเหรอ
Huh?
He's got control of Goku's body, right? Well, then he can do the fighting for you.
ควบคุมร่างกายของโกคูใช่ไหมล่ะเขาก็สามารถต่อสู้ให้เพื่อเธอได้ดิ คงไม่มี ทางเลือกแล้วล่ะ
There's no other choice, is there?
อีกอย่างนายคง
Plus, you probably need to get back to your own body anyway.
อยากกลับร่างกายของนาย ด้วยสินะ งั้นก็
Well,
ยินดีต้อนรับนะ
then it's settled. What?
เอาแล้ว เหมือนบูมาจะชวน นายจีมาเข้าร่วมแล้ว <coughs> อ้าวก็สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part 2นะ part นี้ก็ปาไป20กว่านาทีแล้วทุกคนก็ แค่นี้ bye ละ